สวัสดีค่ะนักเรียนเรามาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวิชาสุขศึกษาป สอง นะคะเออวันนี้เรามาเจอกันนะคะ อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะเราเรียนเรื่องโรคไปแล้วนะคะวันนี้เราจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับโรคที่เราเรียนไปนะคะอ้าวนักเรียนไปหยิบหนังสือมาเลยค่ะหนังสือวิชาสุขศึกษาอ่ะไปหยิบมาเลยค่ะ หยิบมายังคะอ่าเมื่อนักเรียนหยิบหนังสือเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้าที่ ห้าสิบสองนะคะอ่ะเปิดเลยหน้าที่ห้าสิบสองนะคะ เมื่อนักเรียนเปิดหนังสือห้าสิบสองแล้วเนี่ยนักเรียนจะเจอคำถามชวนคิด มีอยู่ด้วยกันสามตอนเห็นไหมมีตอนที่หนึ่งตอนที่สองตอนที่สาม ครูให้นักเรียนทำตอนเดียวคือตอนที่หนึ่งนะคะให้นักเรียนตอบคำถามตอนที่หนึ่งคำถามชวน คิดนะคะ เขียนคำตอบ นะคะ ลงใน สมุดนะคะลอกโจทย์ด้วยนะคะโจทย์ข้อที่หนึ่งถามว่าถ้านักเรียนป่วยเป็นโรคไข้หวัดนักเรียนจะรู้สึกอย่างไรนะคะนักเรียนก็ตอบลงไปข้อที่สองนักเรียนเคยพบ เห็นคนที่ป่วยหรือบาดเจ็บหนักๆหรือไม่และนักเรียนรู้สึกอย่างไรนักเรียนก็ตอบไปนะคะ ข้อที่สามถ้านักเรียนไม่อยากเจ็บป่วยหรือได้รับบาดเจ็บควรทำอย่างไรตอบลงไปนะคะข้อที่สี่ถ้าบุคคลใกล้ชิดมีอาการเป็นโรคตาแดงนักเรียนควรเข้าไปคุกคีหรือด้วยหรือไม่เพราะเหตุใดตอบไปนะคะข้อที่ห้าถ้านักเรียนไม่อยากเป็นโรคตาแดงควรทำอย่างไรนะคะ อ่ะ ให้นักเรียนถามมีอยู่ด้วยกันห้าข้อนะคะโจทย์อยู่ในหน้าที่ห้าสิบสองตอนที่หนึ่งนะคะสำหรับอาทิตย์นี้เอาไว้แค่นี้ค่ะเจอกันสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ อ่ะอาทิตย์นี้ก็ไว้แค่นี้สวัสดีค่ะ